บ่ายสามครับพอได้กินข้าวเที่ยงนี่แหละอุ้ยเบิ่งครับ แน่นๆแบบจุกๆเลยนะครับเนี่ย ผมแล้ว ถึงการแต่งตัวของอ้ายสิคือคนป่า แต่อ้ายก็ฮักเจ้านั่นนะบ่แพ้ผู้ใด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้ก็อาจสิเบิ่งว่าผมการแต่งตัวก็อาจสิแบบแปลกประหลาดไปมื้อนี้ก็ แต่งตัวมาเข้ากับเมนูที่แบบมารีวิวให้สู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้ก็ จัดตำป่านะครับแล้วก็ทอดหมูแดดเดียวนะครับที่เพิ่นก็ส่งมาให้รีวิวอีกนะครับมื้อนี้มา ตำป่าอยู่ ร้านนั้นในบ้านแหละครับว่าร้านนี้เพิ่นก็ตำมาโดนแล้วแซ่บอีหลีครับนี่ จัดตำป่านะครับนี่ แซ่บเผ็ดๆ อากาศบ่ายสามครับพอได้กินข้าวเที่ยงนี่แหละอุ้ยเบิ่งครับ แน่นๆแบบจุกๆเลยนะครับนี่ นี่ ปลาใส่ทั้งหมูยอนะครับ หมูยอ ถั่วลิสงมะเขือเทศ แล้วก็หอยเชอรี่อู้หลายอย่างแน่นอีหลีครับ เจ้านี่ คักแน่นแน่เนาะ เอ้ยนี่เบิ่งครับทอดหมูแดดเดียวครับเหลืองๆเลยครับเนี่ย โอ้ยว่ะเบิ่งคักขนาดเลยครับเนี่ย เข้ากันอิหยังขนาดนี้แล้วครับเนี่ย ขนาดที่ผม อ่า เพิ่นส่งมาให้ผมรีวิวนะครับขนาดห้าร้อยกรัมนะครับทอดไปครึ่งหนึ่งก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งได้หลายคักอีหลีเบิ่งครับ เหลืองๆเลยครับเป็นตากินอีหลี ติดมันจักหน่อยนะครับเนี่ย โอ้แล้วหิวข้าวนะครับถ้าบ่พี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยาก ตำป่ากับ ทอดหมูแดดเดียวกันแล้วนะครับก็ไปแซ่บไปเลยครับ อืมหิวข้าวครับ ขออนุญาตตักสดเลยเด้อ แดดมาเนาะ อืม อืม ใช่ครับหมู แดดเดียวทอดครับ เพิ่นหมักเข้มข้นดีครับแซ่บ เนี่ย ใหญ่บนครับ เอ้า นี่ อู้ดึงเหลืองเลยครับ อืม แซ่บเข้ากันครับอีหลีครับ เหลืองติดมันครับ มาคุยใส่จั่งซี้ก็ได้ครับเนี่ย คักคือกันครับนี่ คุยใส่จั่งซี้ อืม หอมเครื่องที่มันหมักสุดยอดครับดีๆ ใส่กับตำปลานี่เข้ากันเข้ากันครับ อืม ผู้ใดสนใจนะครับกดสั่งซื้อได้ ตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปฝั่งซ้ายครับเดี๋ยวผมสิปักตะกร้าไว้ให้ครับเนี่ย ขนาดนี้ครับ ห้าร้อยกรัมครับได้หลายแฮงขนาดผมทอดไปเครื่องนึงก็ยังเหลือบักหลายนะครับเนี่ยมีสองทางติดต่อนะครับนี่ ว่าสิเป็นเบอร์โทรนะครับ ไลน์ TikTok แล้วก็ Shopee นะครับเนี่ย สามารถกดสั่งซื้อเลยครับตะกร้าใต้คลิปของผมเดี๋ยวผมสิปักตะกร้าไว้ให้ครับ ขนาด มันสิมีทั้งหมดสามขนาดนะครับเนี่ย หลายแฮงผมจะออกมาเนาะ มีสองชั้นนะครับเพิ่น ใส่ไว้ดีดีครับนี่ สามขนาดนะครับก็คือขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับขนาดห้าร้อยกรัมแล้วขนาดหนึ่งกิโลนี่เพิ่นสิแถม น้ำมันหมูให้พร้อมครับแซ่บอีหลีหมัก ดีดีครับหอม สดสะอาดนะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับนี่ สำหรับหมูแดดเดียวนะครับ ผู้ใดสนใจก็อยากกิน ทอดกินหอมๆหรือเอาไปย่างก็ได้นะครับถึงพริกถึงเครื่องหอมดีอีหลีครับ สดสะอาดปลอดภัยนะครับเนี่ย กด สั่งซื้อได้ตะกร้าใต้คลิปแต่ผมสิปักตะกร้าไว้ครับกดสั่งซื้อเลยครับผู้ใดมักขนาดใดก็ กดสั่งซื้อครับมักขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยกรัมอยากลองชิมเบิ่งสองร้อยห้าสิบกรัมถ้าแซ่บค่อยสั่งขนาดห้าร้อยกรัมหรือว่าขนาดหนึ่งกิโลก็กดสั่งซื้อใต้คลิปได้เลยครับ ใส่กับตำปลานะครับ แกง อืม จึงหอยเชอรี่ครับ เครื่องแบบแน่นๆเลยเนาะ พันได้กับผักบุ้ง ตามด้วยหมูแดดเดียวครับ ทอดเหลืองๆกรอบเนาะ อืม สุดยอดเลยครับ ยอดแบบกินเนาะครับ กากหมูแดดเดียว แซ่บอีหลี เหลืองคักเลยครับ เป็นอิหยังเข้ากันที่ลงตัวมากครับ อืมติดมันนะครับเหลืองๆเลยนะ มันบ่เหนียวเลยครับ นุ่ม สุดยอดเข้มข้น อุ้ยที่ตำป่าสิสุดยอดนะครับ โอ้ยเข้ากันคักอีหลีครับแซ่บคักแซ่บแน่เนาะ เหลืองๆหอมๆนะครับ แซ่บๆใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็คักเลยครับเนี่ยผมบอกเลย ผมมักเลยแบบ นี่ครับสิ่งติดมันนี่แหละ ยอดอี พอดีคำแบบพอดีแซ่บๆเลยโอ้แต่ละสิ่ง ยอดครับ หอม เพิ่นเครื่องหมักนุ่ม สดสะอาดแซ่บคักอีหลี นี่ครับ สำหรับตำป่ากับทอดหมูแดดเดียวมื้อนี้ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่เลยครับมื้อนี้นะครับ เหลืองๆหอมๆครับถึงพริกถึงเครื่องดีเพิ่นหมักแซ่บๆเลยครับ สุดยอดครับ ผู้ใดสนใจก็ปักตะกร้าเอ้ย ผู้ใดสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปไว้ได้เลยครับ ผมสิปักตะกร้าไว้ให้นะครับเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยครับขนาด สองร้อยห้าสิบกรัมขนาดห้าร้อยกรัมและขนาดหนึ่งกิโลนี่เพิ่นแถมน้ำมันให้นะครับเนี่ย สดสะอาดปลอดภัยนะครับ นุ่มๆครับแซ่บครับอีหลีครับถึงพริกถึงเครื่องครับเพิ่นหมักก็ดี หอมครับอีหลีครับทอดเหลืองๆกินกับข้าวเหนียวหรือว่าสิย่างอะไรครับแซ่บสุดยอดครับหมูแดดเดียวนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผมกินผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าสิกินบ่สุภาพมืออาจสิกินบ่สุภาพนะครับเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนกินหมูมามจั่งใดกินเล่งกินฟ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำด้วยครับนะครับนะครับคลิปนี้ คือเก่าครับพ่อพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับโรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนนะฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่านะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง TikTok YouTube Fanpage Facebook ส่วนตัวผมระยะพาเลี้ยงภาษาอังกฤษแล้วก็ Instagram ผมนะครับระยะภาษาอังกฤษเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆผมสิได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ